สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พายมีสิ่งดีๆมาบอกต่ออีกแล้ว นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะคะ คอแห้ง อุ้ยไม่ใช่น้ำสิ นี่มันคอลลี่คอลลาเจนนั่นเอง เป็นคอลลาเจนที่แบบว่าทานแล้วผิวสวยผิวใสนะคะ ขอกินแป๊บนึงนะ นี่นะคะคอลลี่คอลลาเจนนะคะที่พายทานอยู่ กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ กินเพื่ออะไรนะคะ เพื่อความขาวเพื่อความใสนะคะ ให้ผิวแบบว่าเด้งๆมีออร่า ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคอนลี่คอลลาเจนคงจะน้อยคนนะคะที่จะไม่รู้จักยี่ห้อนี้นะคะคอลลาเจน เป็นยี่ห้อแรกๆเลยนะคะที่อยู่ในอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็คือ เขาจำหน่ายมากว่าสองปีแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อมนุษย์เรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนแบบเม็ดแบบผงแบบชงทานแบบอะไรนะคะ หรือจะใส่อยู่ในขนม ใส่อยู่ในอาหารอย่างเงี้ยไปกินต้มแซ่บยังมีต้มแซ่บคอลลาเจนเลยอะเออเพราะฉะนั้นมัน มันปฏิเสธไม่ได้เลยที่เราจะต้อง ทานมันนะคะ เป็นอาหารเสริมไปในตัวอย่างเมื่อก่อนจะทานแต่วิตามินซีอะไรเป็นการเสริมอะไรแบบนี้จะต้องทานคอลลาเจนไปด้วยเพื่อผิวพรรณนะคะ นิ่มเด้งดึงอะไรอย่างนี้นะ และถ้าเกิดว่ามันไม่สำคัญมัน มันไม่ให้มันไม่ได้ทำให้ร่างกายเราดีขึ้นจริงๆนะคะ ก็คงไม่มีหลากหลายแบรนด์ทำกันมาเยอะขนาดนี้ แล้วคงไม่ได้รับการตอบรับเยอะขนาดนี้นะคะโอ้ยพูดจนลิ้นพันกันหมดละโอเค วันนี้แพทก็จะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับ คอลลี่คอลลาเจนนั่นเองว่าตอนนี้เขามีแคมเปญพิเศษนะคะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่ง นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยระยะเวลา สอง ปีเนี่ยเขาจำหน่ายไปกว่า หกแสน กล่องแล้วนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนระยะเวลา สอง ปีนี้จำหน่ายไปกว่า หกแสน กล่อง ตอนนี้เขาเลยทำแคมเปญค่ะ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อเป็นการสมนาคุณให้กับคุณลูกค้านะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากปกตินะคะกล่องนี้เนี่ยคอลลาเจน หกพัน มิลลิกรัมนะคะ สามสิบซองตัวนี้เนี่ยปกติเขาจะขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หาซื้อได้ที่ไหน หลายคนก็คงจะเคยทานแล้วนะ ก็หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวขาวผิวใสนะคะ ตอนนี้ก็ ใครๆก็ต้องอยากขาวอยากใสอยากผิวสวยกันทั้งนั้นนะคะ แพทก็มาบอกเคล็ดลับดีๆที่ เห็นผลจริงแถมยังราคาถูกด้วยโปรนี้นะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอเค ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอตัวไปกินคอลลาเจนกับแก้วแชมเปญก่อนนะ แบบว่านานๆที่กินทีกับแก้วแชมเปญอะไรเงี้ย เออ โอเค ก็ไปแล้วนะ ฝากคอลลี่คอลลาเจนไว้ด้วยนะคะ กับโปรพิเศษของเขานะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆเขาด้วยนะคะ ไปเลยไปแล้ว บ๊ายบาย